อ่าสวัสดีค่ะ เลขกลางค่ะ ก็อยู่โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะ คะแนนที่ได้คะแนนชีวะก็ได้ เก้าสิบเจ็ดจุดหก คะแนนค่ะ สอบติดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ เตรียมตั้งแต่ตอนช่วงก่อนที่เราจะขึ้นม หกเทอมหนึ่งค่ะ ก็คือจะ plan ทั้งหมดเลยว่าแต่ละวิชาเราจะเรียนอะไรบ้าง แล้วก็เรียนช่วงไหน
อืม
แล้วก็ทำทำตามแผนมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่ามันก็มีทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วก็ต้องแบบปรับไปเรื่อยๆ
อืม
ให้ให้เข้ากับสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ตอนนั้น เราก็เหมือนแบบตัดสินใจเลยว่า โอเค ตอนช่วงที่เราไปโรงเรียนเนี่ย อ่าแปดโมงเช้าถึงแบบ บ่ายสองบ่ายสามหรือสี่โมงแล้วก็จะแบบเรียนแบบเรียนให้เต็มที่ไปเลยในห้องแล้วก็ทำการบ้านให้เสร็จแบบพยายามทำให้เสร็จมากที่สุด แล้วก็จะเริ่มมาจริงจังก็คือแบบว่าเตรียมตัวสอบก็จะเป็นช่วงอาจจะหลังทานข้าวเย็นจนถึงแบบก่อนนอนประมาณนั้นจะแบ่งเสาร์อาทิตย์แล้วก็จะแบ่งเวลาเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นค่ะแล้วก็จะแบ่งอาจจะเรียนอ่าช่วงเช้าสามชั่วโมงเรียนหนึ่งวิชาช่วงบ่ายก็อาจจะเรียนอีกหนึ่งวิชาแล้วพอตอนเย็นก็อาจจะทบทวนหรือว่าอ่านอะไรที่มันง่ายๆ
อืม
ตอนช่วงใกล้สอบแล้วเราอะ แบบว่าเรียนเนื้อหามาหมดแล้วแต่พอทำโจทย์อะเรายังทำโจทย์ไม่ได้เลยแบบโอ้โหยังทำผิดเยอะมากอยู่เลยแต่ว่าเราก็เหมือนแบบ พยายามแบบให้กำลังใจตัวเองแบบว่าโอเคทำได้วันเนี้ยดีกว่ามันแบบ ไปทำไม่ได้ในห้องสอบอย่างน้อยโอเคเรารู้เรารู้ข้อผิดพลาดแล้ว
อืม
พยายามแบบไหนลองอ่านซิลองแก้ไขซิลองทำอีกรอบพอมันเริ่มทำได้แบบไปทำได้ทีละข้อสองข้อแล้วก็เริ่มแบบโอเคเริ่มมีกำลังใจมากขึ้นจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งชีวะตั้งแต่แรกอยู่แล้วเป็นเป็นวิชาที่เราไม่ค่อยชอบเพราะรู้สึกว่าเราอ่ะทำไม่ได้การที่เราจะไปเรียนชีวะมันเป็นเรื่องยากอ่ะเหมือน feel แบบว่ามันยากจังเราไม่อยากเรียนเราวิชาเอ้ยเราเอาเวลาไปเรียนวิชาอื่นดีกว่าสุดท้ายแล้วก็แบบ มาจริงจังจริงๆก็คือช่วงใกล้สอบแล้วคือตอนนั้นเราก็คุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็แนะนำครูฝ้ายเราก็เลยแบบเอ๊ะเดี๋ยวลองไปดูอีกรอบนึง
อืม
แล้วก็เลยลงคอร์สเป็น ICU ไปค่ะจริงๆที่เลือกคือหนึ่งเลยคือระยะเวลาคอร์สมันแบบเหมาะเหมาะเหมาะกับตอนนั้นที่เรา
อืม
เอ่อมีเวลาเหลือน้อยแล้วพอได้ลองเรียนเนี่ยก็รู้สึกว่าที่ครูฝ้ายสอนแบบสอนเข้าใจอ่ะเหมือนแบบว่าทำให้เราคือแบบ เปิดใจกับชีวะนะแบบว่าโอเคลองเรียนก็ได้ลองมานั่งอ่านก็ได้